สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SK Auto ก่อนอื่นขอขอบคุณที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรีวิวระบบจรวดยิงหลายลำกล้องที่ผลิตในไทยรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นผลงานวิศวกรรมที่น่าสนใจทั้งในด้านการออกแบบ การใช้งานและความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ ในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายตั้งแต่พื้นฐานของระบบ สเปคสำคัญฟีเจอร์เด่นการใช้งานภาคสนามการฝึกอบรมการบำรุงรักษาการทดสอบประสิทธิภาพการใช้กระสุนและตัวเลือกประเภทต่างๆ รวมถึงการเปรียบเทียบกับระบบ MLRS สากลการวิเคราะห์ต้นทุนและข้อเสนอแนะด้านการใช้งานจริง เพื่อให้ผู้ชมที่เป็นทั้งผู้สนใจทั่วไป นักวิเคราะห์และผู้ที่ทำงานด้านกลาโหมสามารถเข้าใจภาพรวมและรายละเอียดเชิงเทคนิคของระบบนี้ได้อย่างครอบคลุม ระบบ MLRS ที่ผลิตในไทยในปี สองพันยี่สิบหก นี้พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ภูมิภาค โดยมีเป้าหมายหลักคือการเพิ่มขีดความสามารถด้านการยิงสนับสนุนระยะไกล เพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนย้าย ลดเวลาในการเตรียมยิงและเพิ่มความแม่นยำเมื่อเทียบกับระบบรุ่นก่อนหน้า การออกแบบโมดูลาร์และการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ทำให้ระบบนี้สามารถรองรับกระสุนหลากหลายแบบ ตั้งแต่จรวดดั้งเดิมไปจนถึงหัวรบที่มีความแม่นยำสูงและหัวรบพิเศษสำหรับภารกิจเฉพาะ ในมุมมองขององค์การใช้งานระบบนี้ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย เช่นพื้นที่ภูเขาพื้นที่ชุ่มน้ำและพื้นที่ราบกว้างรวมถึงการทำงานร่วมกับระบบสังเกตการณ์และการสื่อสารแบบดิจิทัลของกองทัพ เริ่มจากภาพรวมขององค์ประกอบหลัก MLRS ไทยรุ่น สองพันยี่สิบหก ประกอบด้วยโครงรถฐานยานยนต์หลายแกนที่มีความทนทานสูง ระบบก่อสร้างแบบโมดูลาร์สำหรับแท่นยิง ซึ่งสามารถติดตั้งแท่นยิงได้หลากหลายขนาด ตัวควบคุมยิงหรือ Fire Control System ที่ผสานการทำงานของ จี พี เอส ไอ เอ็น เอส และเซ็นเซอร์เพิ่มเติมเพื่อปรับแก้ความผิดพลาดขององค์การเล็ง ระบบนำทางและกำหนดเป้าหมายที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลยุทโธปกรณ์ และระบบป้องกันตัวเองขั้นพื้นฐาน เช่นการลดสัญญาณความร้อนและการพรางตัวทางรบเชิงสังเกต นอกจากนี้ยังมีชุดซอฟต์แวร์สำหรับการวางแผนยิงที่ช่วยให้คำนวณพารามิเตอร์การยิงทางสภาพอากาศ การเบี่ยงเบนและการคำนวณเส้นทางของจรวดได้แบบเรียลไทม์ ในส่วนของโครงสร้างยานยนต์ผู้พัฒนาเลือกใช้แพลตฟอร์มหลายล้อที่มีความสามารถในการขับเคลื่อนแบบออฟโรด การออกแบบเน้นการกระจายน้ำหนักที่ดีและความแข็งแรงของช่วงล่างเพื่อรับน้ำหนักของแท่นยิงและกระสุนขนาดใหญ่ได้อย่างมั่นคง แพลตฟอร์มมาตรฐานมักจะเป็นรถบรรทุกขนาดหนัก แปดคูณแปด หรือ สิบคูณสิบ ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันโดยรุ่นพื้นฐานของไทยครั้งนี้ใช้รูปแบบ แปดคูณแปด เพื่อรักษาความคล่องตัวและลดต้นทุนการผลิต ยานพาหนะมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อหลายแกนพร้อม Power Steering ที่ออกแบบเพื่อการควบคุมแม้ในขณะบรรทุกหนัก เครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงให้กำลังเพียงพอสำหรับการเคลื่อนย้ายและการตั้งฐานยิงในพื้นที่ห่างไกล แท่นยิงที่เป็นหัวใจของระบบถูกออกแบบให้รองรับท่อยิงแบบ modular ซึ่งหมายความว่าสามารถติดตั้งทั้งท่อยิงจำนวนมากที่ออกแบบสำหรับจรวดขนาดมาตรฐาน และในบางเวอร์ชันสามารถติดตั้งระบบปล่อยจรวดขนาดยาวพิเศษที่มีความยาวลำตัวเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับระยะยิงที่ยาวขึ้นแท่นยิงสามารถยกขึ้นและปรับมุมยิงได้ด้วยระบบไฮดรอลิกอัตโนมัติที่ควบคุมโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายใน การออกแบบนี้ช่วยลดเวลาในการเตรียมยิงและเพิ่มความแม่นยำเมื่อต้องยิงซ้ำหลายชุด ระบบควบคุมการยิงและระบบนำทางถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญของ MLRS ไทยรุ่น สองพันยี่สิบหก ระบบนี้ผสานการใช้งานของตัวรับสัญญาณดาวเทียม จี พี เอส กับระบบ ไอ เอ็น เอส ที่มีความเสถียรสูงเมื่อรวมกับเซ็นเซอร์ภายนอกสำหรับตรวจวัดสภาพอากาศและทิศทางลม ระบบจะทำการแก้ไขพารามิเตอร์การยิงแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการคำนวณ Configuration สำหรับการยิงแบบ Saturation Strike และการยิงแบบละเอียดเพื่อให้เกิดความแน่นอนในการโดนเป้าหมาย ระบบการสื่อสารเชื่อมต่อกับเครือข่ายของหน่วยงานทหาร ทำให้การส่งข้อมูลเป้าหมายและการปรับแก้ทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างราบรื่น ส่วนของระบบอาวุธหรือกระสุนที่รองรับ มีหลายแบบตั้งแต่จรวดแบบระยะใกล้ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร จนถึงเวอร์ชันระยะไกลที่สามารถทำระยะยิงได้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร โดยรุ่นที่ผลิตในไทยเน้นเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถใช้กับกระสุนมาตรฐานสากล รวมถึงกระสุนที่พัฒนาภายในประเทศเองด้วย กระสุนมาตรฐานอาจเป็นหัวระเบิดแรงระเบิดสูงแบบดั้งเดิม แต่ในรุ่นขั้นสูงมีการนำแนวคิดของหัวรบที่มีระบบนำทางย่อยหรือ Guidance Unit มาใช้เช่นหัวรบที่มี จี พี เอส รับสัญญาณเพื่อปรับแก้เส้นทาง หรือการใช้ระบบสภาพแวดล้อมตรวจจับเป้าหมายเพื่อเพิ่มความแม่นยำและลดผลข้างเคียงต่อพลเรือน ระบบการบรรจุและการโหลดกระสุนถูกออกแบบให้เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ ระบบลิฟต์และรางเลื่อนช่วยให้สามารถเปลี่ยนชุดท่อยิงหรือเติมกระสุนได้เร็วขึ้นในภาคสนาม ลดระยะเวลาในการเตรียมซ้ำหลังการยิง และลดภาระงานของลูกเรือการออกแบบระบบการโหลดคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน โดยมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความผิดปกติของกระสุนและกระบวนการล็อกเพื่อป้องกันการยิงผิดพลาด จากมุมมองของซอฟต์แวร์และการเชื่อมต่อ ระบบนี้มาพร้อมกับชุดซอฟต์แวร์ควบคุมที่สามารถอัปเดตได้ ทำให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถอัปเกรดความสามารถของระบบได้ภายหลัง นอกจากนี้ยังมี เอ พี ไอ สำหรับการเชื่อมต่อกับระบบยุทธวิธีอื่นๆ เช่นระบบ ซี ซี ไอ เอส อาร์ ของกองทัพระบบโดรนตรวจการและเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายการรวมข้อมูลจากหลายแหล่งช่วยให้การตัดสินใจในการยิงเร็วขึ้นและแม่นยำมากขึ้น ข้อมูลที่รับเข้ามาจะถูกประมวลผลแบบเรียลไทม์เพื่อกำหนด fire course และสามารถทำการยิงแบบการกำหนดเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันได้ ความคล่องตัวและความยืดหยุ่นในการใช้งานเป็นอีกจุดเด่นที่ถูกนำเสนอ ยานพาหนะสามารถขับเคลื่อนลุยตะลุยทุ่งในระยะทางไกลได้ โดยมีการบรรทุกน้ำมันและชิ้นส่วนสำรองพื้นฐาน ระบบมีการฝังความสามารถในการเปิดหรือปิดมอดูลอต่างๆ ตามภารกิจตัวอย่างเช่นในภารกิจที่ต้องการเคลื่อนย้ายเร็ว อาจลดจำนวนกระสุนบรรทุกลงเพื่อเพิ่มความเร็ว ในภารกิจป้องกันเชิงพื้นที่อาจเพิ่มกระสุนและอุปกรณ์สื่อสารเพื่อความมั่นคงของหน่วย ในด้านการป้องกันตนเองรุ่นนี้มาพร้อมกับมาตรการป้องกันเชิงกายภาพและเชิงอิเล็กทรอนิกส์ ในเชิงกายภาพมีการออกแบบ cockpit ที่ป้องกันกระสุนและสะเก็ดได้ในระดับหนึ่ง และส่วนประกอบภายนอกมีการใช้งานวัสดุที่ช่วยลดการสะท้อนของเรดาร์บ้าง เพื่อช่วยพรางตัวหน้าที่ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงระบบเตือนภัยสำหรับการโจมตีทางอากาศ และการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตอบสนองเพื่อปล่อยสัญญาณรบกวนหรือเปลี่ยนแปลงการสื่อสารชั่วคราว เมื่อต้องออกจากพื้นที่ยิงหลังปฏิบัติการ หน่วยสามารถใช้ความเร็วและการพรางเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกสวนกลับได้ การฝึกอบรมสำหรับลูกเรือและเจ้าหน้าที่บำรุงรักษาเป็นหัวใจสำคัญขององค์การนำระบบไปใช้จริง ระบบที่ดีจะต้องมีคู่มือการปฏิบัติและโปรแกรมการฝึกที่สอดคล้อง โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับโปรแกรม simulation และเครื่องฝึกที่เลียนแบบการปฏิบัติการจริง ผู้ปฏิบัติงานจะได้รับการฝึกทั้งในด้านการตั้งฐานยิง การทำงานร่วมกับระบบรบเครือข่าย การตอบสนองต่อการโจมตี และการบำรุงรักษาระบบทั้งการซ่อมแซมเบื้องต้น และการตรวจเช็คเชิงป้องกัน ชุดฝึกยังรวมถึงสถานการณ์การยิงภายใต้สภาพอากาศที่แตกต่างกันและการยิงในเวลากลางคืน ด้านการบำรุงรักษาและการสนับสนุนในภาคสนาม ระบบถูกออกแบบให้สามารถบำรุงรักษาได้ง่าย โดยชิ้นส่วนที่สำคัญเป็นแบบมาตรฐานและหาง่ายในท้องตลาดทหารรวมถึงชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศ การออกแบบ modular ช่วยให้การเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักเป็นไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษมากเกินไป นอกจากนี้ยังมีแผนการซ่อมบำรุงระยะยาวและคู่มือ ที พี เอ็ม Total Productive Maintenance ที่ช่วยลดเวลาหยุดทำงานและเพิ่มอายุการใช้งานของแพลตฟอร์ม ประสิทธิภาพการยิงและการทดสอบภาคสนามเป็นอีกส่วนสำคัญที่ควรกล่าวถึง ในการทดสอบเบื้องต้น MLRS ไทยรุ่น สองพันยี่สิบหก ผ่านการยิงหลายรูปแบบ ตั้งแต่การยิง Single Shot ไปจนถึงการยิงแบบ Saturation เมื่อทดสอบร่วมกับระบบนำทางแบบ Guidance พบว่าระดับความแม่นยำของหัวรบที่มีการนำทางเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับแบบดั้งเดิม การยิงในสภาพอากาศที่ปั่นป่วนแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแก้ไขเส้นทางของจรวดอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนการทดสอบระยะไกลแสดงถึงความสามารถในรักษาเส้นทางบินในระดับที่ยอมรับได้ โดยที่ความผันผวนของสภาพอากาศส่งผลต่อความแม่นยำเพียงเล็กน้อยเมื่อนำระบบประมวลผลและแก้ไขพารามิเตอร์มาร่วมใช้งาน ระบบมีหลายเวอร์ชันและตัวเลือกที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งาน เวอร์ชันพื้นฐานเน้นต้นทุนต่ำและความสามารถการยิงระยะปานกลาง ส่วนเวอร์ชันขั้นสูงจะเพิ่มความสามารถ จี พี เอส Guidance Seeker Head และการใช้หัวรบหลายรูปแบบเช่น Cluster Munition Thermobaric Warhead สำหรับการโจมตีพื้นที่ปิด หรือ Warhead ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการทำลายเป้าหมายปฏิบัติการสำคัญ นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสำหรับการติดตั้งระบบสกัดกั้นการตอบโต้ เช่น ระบบฉีดสโมแอลกอหรือการใช้อุปกรณ์พรางแบบเคลื่อนที่เมื่อต้องการหลบเลี่ยงการโดนสวนกลับ การเปรียบเทียบกับระบบ MLRS ระดับสากลเช่น HIMARS หรือ เค สองสามเก้า ชุนมูควรทำอย่างระมัดระวังเพราะแต่ละระบบมีจุดเด่นและเป้าหมายการออกแบบที่ต่างกัน HIMARS ที่มีต้นกำเนิดจากสหรัฐอเมริกาเน้นความคล่องตัวและสามารถยิงจรวดแบบไกลได้อย่างแม่นยำแต่มีขนาดเล็กกว่าและบรรทุกกระสุนได้น้อยกว่า ในขณะที่ระบบของเกาหลีใต้หรือรัสเซียบางรุ่นอาจเน้นความสามารถในการยิงปริมาณมาก MLRS ไทยรุ่น สองพันยี่สิบหก พยายามผสานความสามารถทั้งสองแบบ คือการรักษาความคล่องตัวในระดับหนึ่งพร้อมความสามารถในการบรรทุกกระสุนหลายชุดและรองรับการปรับเปลี่ยนอาวุธตามภารกิจ จุดต่างที่สำคัญคือการเน้นความสามารถในการใช้งานร่วมกับระบบภายในประเทศ และการลดคอขวดด้านโลจิสติกส์ผ่านการใช้ชิ้นส่วนที่หาได้ในประเทศ ในด้านนโยบายและเศรษฐศาสตร์การพัฒนาระบบนี้มีความหมายมากว่าการเพิ่มขีดความสามารถทางทหารเพียงอย่างเดียว มันช่วยเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายใน การลงทุนใน อาร์ และ ดี และโรงงานประกอบจะสร้างงานและขยายความสามารถทางเทคนิคภายในประเทศ ยิ่งไปกว่านั้นการมีระบบที่ผลิตภายในยังช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ ทั้งในเรื่องราคาและเวลาการจัดหา การผลิตในประเทศยังช่วยให้การบำรุงรักษาและการอัปเกรดต่อเนื่องเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและตรงตามความต้องการเชิงยุทธศาสตร์ อย่างไรก็ตามต้องมีความระมัดระวังด้านจริยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศในการพัฒนาระบบอาวุธ การส่งออกต้องเป็นไปตามข้อตกลงนโยบายระหว่างประเทศและกฎหมายภายในประเทศ การออกแบบและการใช้งานควรคำนึงถึงผลกระทบต่อพลเรือน และต้องมีการรับประกันความรับผิดชอบในการใช้อาวุธอย่างเหมาะสม การป้องกันการแพร่ขยายของเทคโนโลยีที่อาจนำไปสู่ความไม่มั่นคงระหว่างประเทศควรได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบ จากมุมของกลยุทธ์การใช้งานระบบ MLRS นี้เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องการการสนับสนุนป้องกันเชิงพื้นที่ การควบคุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ และการตอบสนองต่อการเคลื่อนกำลังของฝ่ายตรงข้าม การยิงแบบ Saturation สามารถใช้เพื่อทำลายเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์จำนวนมากพร้อมกัน ในขณะที่การยิงแบบ Precision Strike จะเป็นการใช้งานเพื่อลดผลกระทบต่อพลเรือนและจำกัดความเสียหายที่ไม่จำเป็น การวางผังหน่วยปฏิบัติการที่ดี การซ่อนกองกำลังและการทำงานร่วมกับหน่วยสอดแนมทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินจะเพิ่มประสิทธิภาพของระบบนี้อย่างมาก ประเด็นด้านต้นทุนและความคุ้มค่าสมควรเป็นส่วนหนึ่งขององค์การตัดสินใจ การพัฒนาระบบในประเทศต้องเผชิญหน้ากับต้นทุนการวิจัยและการพัฒนา แต่หากสามารถผลิตในจำนวนที่เพียงพอและมีการส่งออกไปยังตลาดภูมิภาค ต้นทุนต่อหน่วยจะลดลงได้นอกจากนี้การใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานและการออกแบบโมดูลาร์จะช่วยลดต้นทุนในการบำรุงรักษาและการซ่อมแซมระยะยาว ข้อเสนอแนะคือการวางแผนระยะยาวสำหรับ supply chain และการฝึกอบรมบุคลากรเพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน การพัฒนาในอนาคตอาจมุ่งไปที่การเพิ่มความสามารถของ Guidance System การปรับปรุงหัวรบที่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น และการผสมผสานกับเทคโนโลยีไร้คนขับ เช่นใช้โดรนสอดแนมเพื่อหาเป้าหมายและอัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้กับ MLRS นอกจากนี้ยังมีแนวคิดในการพัฒนาแพลตฟอร์มยิงที่สามารถยิงจรวดประเภทต่างๆ พร้อมกันได้ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นและปรับตัวให้เข้ากับภารกิจที่เปลี่ยนแปลงไป เทคโนโลยีการตรวจจับและตอบสนองต่อภัยคุกคามแบบอัตโนมัติจะเป็นกุญแจสำคัญในการลดความเสี่ยงขององค์การถูกสกัดกั้นหรือการตอบโต้จากศัตรู มาดูสิ่งที่ผู้ใช้งานภาคสนามควรคำนึงเมื่อต้องปฏิบัติการจริง เรื่องแรกคือการวางตำแหน่งยิงอย่างรอบคอบ หลีกเลี่ยงการเปิดเผยตำแหน่งเป็นเวลานาน และใช้การยิงแบบ shoot and scoot เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกสวนกลับเรื่องที่ สอง คือการประสานงานกับระบบสังเกตการณ์เพื่อให้ข้อมูลเป้าหมายที่ถูกต้องและทันเวลา เรื่องที่ สาม คือการจัดการสต็อกกระสุนและการวางแผนโลจิสติกส์ให้สามารถเติมและซ่อมบำรุงได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในสภาวะที่มีข้อจำกัดด้านการส่งเสบียง เรื่องที่ สี่ คือการฝึกการตอบสนองต่อการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์และการฝึกใช้มาตรการปกป้องเมื่อสื่อสารถูกรบกวน ในแง่ขององค์การออกแบบเพื่อความยั่งยืน ผู้พัฒนาควรให้ความสำคัญกับการเลือกวัสดุ การจัดการพลังงานและการออกแบบที่ลดรอยเท้าทางสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นการใช้ระบบพลังงานสำรองที่มีประสิทธิภาพ การออกแบบที่สามารถนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ได้ในบางส่วน และการลดการปล่อยไอเสียโดยการใช้เครื่องยนต์ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่สูงขึ้น สิ่งเหล่านี้นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม แล้วยังเพิ่มความรับผิดชอบต่อสังคมและลดต้นทุนการดำเนินงานระยะยาว สำหรับผู้ที่สนใจในด้านเทคนิคลึกลงไปเกี่ยวกับข้อมูลเชิงตัวเลข ตัวอย่างสเปคเชิงตัวเลขสำหรับเวอร์ชันมาตรฐานของ MLRS ไทยรุ่น สองพันยี่สิบหก อาจมีดังนี้น้ำหนักรวมของแพลตฟอร์มประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัน ความยาวของยานพาหนะประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตร กว้างประมาณ สองจุดแปดถึงสาม เมตร กำลังเครื่องยนต์อยู่ในช่วง สี่ร้อยถึงหกร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุดบนทางราบสูงสุดประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขีดความสามารถการปีนทางชันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัศมีการเดินทางที่สามารถสำรองน้ำมันได้ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตร เมื่อบรรทุกเต็มระบบ Fire Control มีหน่วยประมวลผลที่สามารถประมวลผลคำสั่งยิงได้ในระดับมิลลิวินาที และความแม่นยำของจรวดที่มี guidance อยู่ในช่วง ซี อี พี Circular Error Probable ต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร สำหรับระยะยิงระยะไกลข้อมูลเชิงตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวอย่างการออกแบบที่อาจแตกต่างกันตามเวอร์ชันและการปรับแต่งจริง มาถึงการพิจารณาด้านกฎหมายและนโยบายสาธารณะ การมีระบบอาวุธที่ทันสมัยต้องมาพร้อมกับกลไกการกำกับดูแลและความโปร่งใส เพื่อให้มั่นใจว่าการใช้จะอยู่ในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศและผลประโยชน์ของชาติ การกำหนดแนวทางการใช้งานการตรวจสอบการส่งออกและการตรวจสอบเชิงอิสระเป็นสิ่งที่ควรรวมเข้าไปในนโยบายการจัดการระบบ นอกจากนี้การมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศสำหรับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อป้องกันการใช้ที่ผิดวัตถุประสงค์ พูดถึงศักยภาพการส่งออก MLRS ไทยรุ่น สองพันยี่สิบหก มีโอกาสในตลาดภูมิภาคโดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถด้านการยิงสนับสนุนแต่ต้องการต้นทุนที่คุ้มค่า การนำเสนอจุดเด่นเช่นความสามารถในการปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการของลูกค้า การบำรุงรักษาที่เข้าถึงง่าย และความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบอื่นๆ จะช่วยสร้างความได้เปรียบนอกจากนี้การให้บริการฝึกอบรมและบำรุงรักษาเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจขายจะเพิ่มความน่าสนใจสำหรับลูกค้าต่างประเทศ ในเชิงปฏิบัติการระยะยาวการออกแบบ modular และการวางแผนสำหรับการอัปเกรดในอนาคตถือเป็นกุญแจสู่ความยั่งยืนของระบบ การรักษาความสามารถในการอัปเดตซอฟต์แวร์ การออกแบบให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนแนวหน้าที่พัฒนาเร็วได้ง่าย และการมีเครือข่าย supply chain ที่ยืดหยุ่น จะช่วยให้ระบบสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ การลงทุนใน อาร์ และ ดี ต่อเนื่องเพื่อพัฒนาหัวรบใหม่ระบบนำทางที่แม่นยำยิ่งขึ้น และการผนวกรวมกับเซ็นเซอร์ใหม่เป็นสิ่งที่จำเป็น สรุปโดยรวม MLRS ไทยรุ่น สองพันยี่สิบหก เป็นความพยายามที่น่าสนใจและมีศักยภาพทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และเชิงอุตสาหกรรม การมีระบบที่พัฒนาในประเทศช่วยเสริมอำนาจการป้องกันชาติ เพิ่มอิสระทางการดำเนินงานด้านโลจิสติกส์ และสร้างกำลังคนที่มีทักษะยิ่งไปกว่านั้นการออกแบบที่คำนึงถึง Modularity Interoperability และการบำรุงรักษาง่ายจะทำให้ระบบนี้มีความยั่งยืนในระยะยาว อย่างไรก็ตามการพัฒนาและการนำไปใช้งานต้องประกอบด้วยมาตรการกำกับดูแลที่เข้มงวด เพื่อให้มั่นใจว่าการใช้งานเป็นไปอย่างรับผิดชอบ และสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ ผู้พัฒนาควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาหัวรบที่มีความแม่นยำสูงและลดผลกระทบต่อพลเรือน พร้อมทั้งสร้างระบบ supply chain และโปรแกรมฝึกอบรมที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ระบบนี้สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิผลในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามสมัยใหม่ ขอบคุณที่รับชมเนื้อหานี้บน SK Auto หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวและการวิเคราะห์เชิงเทคนิคในหัวข้อยานยนต์และเทคโนโลยียานพาหนะรุ่นใหม่ๆ หากมีคำถามหรืออยากให้เราพยายามเจาะลึกส่วนใดเพิ่มเติม ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และเราจะกลับมาพูดคุยกันในวิดีโอถัดไป ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อสนับสนุนช่อง SK Auto